สาเหตุที่ผู้รับเหมาทิ้งงาน เป็นปัญหาสุดคลาสสิกในวงการก่อสร้าง ผู้รับเหมาทิ้งงานนั้นถือเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับผู้ว่าจ้างที่หมายจะสร้างสระว่ายน้ำเอง ซึ่งเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ สาเหตุแรกคือ การเสนอราคาต่ำอย่างผิดปกติ ไม่ว่าจะมาจากความด้อยประสบการณ์ของผู้รับเหมาจนประเมินราคาผิด หรือความอยากได้งานมากจนเสนอราคาที่ต่ำจนขาดทุน และต้องทิ้งงานไปในที่สุด หรืออย่างที่แย่ที่สุดก็คือ การที่ผู้รับเหมาตั้งใจจะโกงอยู่แล้ว จึงเสนอราคาล่อตาล่อใจ สาเหตุอย่างที่สองคือ ขาดความรู้ในการบริหาร ผู้รับเหมารายย่อยที่ไม่มีประสบการณ์หรือความรู้ในการบริหารจัดการงาน เช่น หมุนเงินไม่ทันจนขาดสภาพคล่อง แม้ว่าผู้ว่าจ้างจะจ่ายค่าก่อสร้างเป็นงวดๆ แล้ว หรือมีปัญหาคนงานก่อสร้างไม่พอ สาเหตุเหล่านี้ทำให้งานก่อสร้างหยุดชะงักได้อย่างง่ายดาย เมื่อเจอปัญหาที่ไม่คาดคิด บางครั้งสำรวจแล้วแต่พอทำงานจริง เจอสิ่งที่ไม่คาดคิด ในส่วนที่ไม่สามารถสำรวจได้ก่อนรับงาน โดยปัญหาเล็กๆ น้อยๆ อาจได้รับการแก้ไขได้ไม่ยาก แต่ถ้าเป็นปัญหาใหญ่จนทำงานต่อในสัญญาเดิมไม่คุ้มค่า ก็อาจเป็นสาเหตุให้ผู้รับเหมาหนีงานได้ ทำอย่างไรจะไม่เจอกับผู้รับเหมาทิ้งงาน ทำไมต้องเลือกทีมงานบ้านสระว่ายน้ำ เพราะเราเป็นบริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำ มีความเชี่ยวชาญชำนาญในการสร้างสระว่ายน้ำโดยเฉพาะ มีประวัติการทำงานดี เสนอราคาอย่างเป็นมาตรฐาน และแนะนำผู้ว่าจ้างด้วยความเอาใจใส่ มีประสบการณ์ในการทำงานเฉพาะทางในการก่อสร้างสระว่ายน้ำและระบบสระว่ายน้ำที่หลากหลาย มีตัวอย่างผลงานสร้างสระว่ายน้ำมากมาย ทั้งสระว่ายน้ำคอนกรีตปูกระเบื้อง และสระว่ายน้ำไฟเบอร์กลาส เรามีทีมงานมืออาชีพที่ดูแลการก่อสร้างอย่างเป็นมาตรฐาน และผู้รับเหมาเป็นรูปแบบของบริษัท มีสัญญาจ้างชัดเจนถึงขอบเขตงาน มีระยะเวลาก่อสร้างโดยประมาณ มีการรับประกัน มีเงื่อนไขการชำระเงิน และเงื่อนไขการบอกเลิกสัญญา โดยทั้งหมดในสัญญาตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นธรรมของทั้งสองฝ่าย และที่สำคัญที่สุด บริการหลังการขาย เราดูแลทำความสะอาดสระว่ายน้ำด้วยเคมีภัณฑ์จากบ้านสระว่ายน้ำ จัดจำหน่ายทั้งที่สาขาและช่องทางออนไลน์ ขนส่งถึงบ้าน เราพร้อมให้บริการทั่วประเทศค่ะ บ้านสระว่ายน้ำ เรื่องสระมีง่ายกว่าที่คิด ชีวิตคือการพักผ่อน